จ้าเพื่อนๆตอนนี้ Ammy ก็มาฮอดบ้านแล้วเด้อจ้ากับพาเพื่อนๆมาเบิงเห็ดเนาะจ้าเนาะอันนี้ก็คือเห็ดขอนสนที่ไปเก็บมาเมื่อกี้นี่เนาะจ้าเนาะ เห็ดขอนสนค่ะมาถามพ่อปูอีกเพื่อความแน่ใจเพื่อนว่ากินได้อยู่เนาะจ้ะตอนนี้ Ammy ก็สิมาล้างทำความสะอาดเนาะจ้ะเนาะทางนี้ก็สิเป็นเห็ดน้ำหมากเห็ดดินเห็ดแดงเห็ดอีหยังไปนั่นล่ะจ้ะซื้อมันเนาะอันนี้ก็เห็ดอ่าเปโลเซลลีเนาะค่ะเห็ดหนังไก่เนาะค่ะเนาะก็สิมีทั้งอ่าดอกสีขาวและสีเหลืองเนาะค่ะอันนี้ก็สิเป็นอ่าสีเหลืองค่ะตอนนี้เขายังบ่เกิดหลายจ้ะ ก็ได้ประมาณ <laughs> สามสี่ดอกเอามาร่วมกันเนาะจ้ะเนาะทางนี้ก็เห็ดแดงเห็ดอีหยังนั่นล่ะค่ะกินได้อยู่ อันนี้ก็เป็นเห็ดตาบฝรั่งเนาะค่ะเนาะ Ammy สิเอิ้นเห็ดตาบทางนี้เขาเจ้าสิเอิ้นว่ามอเรตตาเนาะ อันนี้ก็ล้างเนาะค่ะเนาะ ล้างทำความสะอาดบางเทื่อเขาเจ้าก็สิเอาไอ้ข้างข้างบนมันออกค่ะแต่ Ammy บ่เอาออกเด้อ Ammy ก็สิตัดหากตัดอีหยังล้าง แล้วก็เห็ดอีกชนิดหนึ่งชื่อว่าลี่จูเนาะค่ะเห็ดอันนี้ก็แซ่บคือกันเด้อจ้าเด้อก็สิมีรสชาติอ่าหวานๆหอมๆแหน่จักหน่อยเนาะ แล้วแต่คนมักค่ะ Ammy ก็ได้มาบ่หลายค่ะมื้อนี้ได้อันละเล็กอันละน้อยเนาะจ้ะเนาะเอามาแล้วก็มาต้มล้างทำความสะอาดเนาะจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งอ่ากับ Ammy เนาะมาทำความสะอาดพร้อมกันจ้าเพื่อนๆจ้ามาจ้ะ จ้าเพื่อนๆตอนนี้ Ammy กับพร้อมแล้วเนาะจ้ะเนาะอุปกรณ์ของเฮากับพร้อมแล้วก็มีมีดเนาะค่ะแล้วก็กะละมังหรือว่าถังหรือว่าอีหยังก็ได้เอาหม้อเอาอีหยังมาใส่เนาะใส่เห็ดอันดับแรก Ammy สิพามาทำความสะอาดเห็ดตาบเนาะค่ะเนาะเห็ดตาบฝรั่งเด้อจ้ะเด้อนี่ Ammy เอิ้นเห็ดตาบภาษาอิตาเลียนเขาสิเอิ้นว่ามอเรตตาเนาะค่ะเนาะมันก็สิมีทั้งสีน้ำตาลสีดำแล้วก็เห็ดคู่เหมือนก็มีเด้อจ้ะเด้อต้องระวังเนาะจ้ะเนาะคันผู้ใดบ่ฮู้ก็บ่อยากแนะนำเด้อจ้ะเด้อ ข้างล่างมันสิเป็นจังซี่เด้อจ้ะเด้อคันผู้ใดบ่ทันเคยเห็นเนาะ เห็ดตาบอิตาลีแซ่บคือกันจ้ะเอามาก้อยเอามาต้มแล้วก็ไปก้อยเนาะหรือว่าแกงก็แซ่บค่ะแต่ว่ากลิ่นเขาก็สิแตกต่างจากเห็ดตาบบ้านเฮาเนาะมันก็บ่แซ่บคือไปเห็ดตาบบ้านเฮาดอกจ้ะ โอเคพามาเบิ่งแล้วเนาะจ้ะเนาะไกลๆเนาะจ้ะหลายคนอาจจะบ่เคยเห็นหลายคนก็อาจจะเคยหูจักมักคุ้นแล้ว Ammy ก็สิพามาทำความสะอาดเนาะจ้ะเนาะ ขาเขาเนาะค่ะเราสามารถตัดออกได้เด้อจ้ะเด้อมันเป็นอ่า ขี้ดินขี้ดอนขูดออกจังซี่ค่ะ แล้วก็บางคนเขาเจ้าอันทางอิตาลีเนาะค่ะเขาเจ้าก็สิปอกเห็ดจังซี่จ้ะปอกเปลือก ลอกหนังมันออกข้างบนเนาะเห็ดทุกชนิดเขาเจ้าสิทำความสะอาดจังซี่จ้ะ ยกเว้นเห็ดเผิ่งเนาะคันอันดอกอ่อนๆมัน คันดอกได้เฒ่าๆเขาเจ้าสิทำความสะอาดจังซี่ค่ะ Ammy ว่ามันก็ง่ายอยู่เด้จ้ะ เห็ดดินเห็ดแดง Ammy ว่าอ่ะมันกะเฮ็ดจังซี่ก็สะดวกคันผู้ใดมีเวลาเนาะจ้ะเนาะแต่บ้านเฮาก็อันล้างล้างล้างใส่น้ำแล้วก็ถูๆก็มาแกงคือกันมันก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ แต่ทางนี้เขาเจ้าบ่กินหลายคือบ้านเฮาค่ะ เฮากินแกงเป็นหม้อเนาะเขาเจ้ากินเทื่อละอันสี่ห้าดอกเนาะค่ะเอามาแล้วก็ต้องมาต้มเนี่ยค่ะเขาเจ้าก็สิหั่นจังซี่ค่ะ หั่นเป็นชิ้นน้อยๆนะจ๊ะเนาะเอามาใส่ เบิ่งในเด้อจ้ะคันมันมีหนอนมีอีหยังเขาเจ้าก็สิบ่กินเด้แต่ว่า Ammy นี่โอ้ยกินได้คือกัน หนอนก็กินคือกันบางเทื่อเนาะ เขาเจ้าก็สิตัดเป็นชิ้นน้อยๆจังซี่ล่ะจ้ะ แล้วก็เอาไปล้างล้างแล้วก็ต้มน้ำเนาะจ้ะเนาะ ต้มแล้วก็ประมาณเขาเจ้าบ่ต้มโดนเด้ประมาณห้านาทีสิบนาทีนี่เขาเจ้าก็ตักขึ้นเพราะว่าไอ้ย่านน้ำหอมมันออกเบิดเนาะเขาเจ้าก็สิตักขึ้นแล้วก็สะเด็ดน้ำไว้เนาะแล้วก็บางเทื่อก็ไปเก็บใส่ซองแข็งใส่อีหยังเนาะแล้วนั่นล่ะจ้ะ Ammy ก็สิเฮ็ดอีกเด้อจ้ะเด้อ แต่ส่วนตัว Ammy ก็บ่ค่อยเฮ็ดดอกจ้ะอันบ่ค่อยเอาออกดอกบางเทื่อก็เฮ็ดน้อยๆจังซี่จ้ะ อันดอกตุ่มๆมันน้อยๆเนาะอันนี้มันก็เฒ่านะมันก็ออกง่ายอยู่จ้ะ ดอกน้อยๆตุ่มๆ Ammy ก็ล้างๆแล้วก็เอามาแกงมาป่นเอามาอีหยังได้เบิดจ้ะแล้วแต่เฮาสิดัดแปลงเนาะ ขาเขาก็ขูดออกค่ะ ขูดจังซี่ล่ะ เห็นบ่จ้ะมันอยู่ไกลนี่ จักอยู่ไกลอยู่ไกลปานใดดอก Ammy ก็ถ่ายไปนำเฮ็ดไปนำเนาะจ้ะเนาะ ได้จังซี่จ้ะ เขย่าออกขี้ดินก็เลย ก็ได้แล้วค่ะซ้ำนี่ เบิ่งดอกน้อยๆมันเนาะดอกน้อยๆบางเทื่อ Ammy บ่เฮ็ดได้จ้ะนี่เพราะว่ามันก็คือว่านั่นล่ะอะคันเฮ็ดก็เฮ็ดได้อยู่แต่ว่า ก็บ่เฮ็ด สิแกงทั้งดอกเลยมื้อนี้สิล้างไว้บ่ตัดจ้ะ แล้วก็เฮ็ดขอนสนเขาเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดขอนสนเอาพามาเบิ่งค่ะ เฮ็ดขอนสนก็อันใดมันแก่เฮาก็ตัดออกเด้อจ้ะเด้อเขาเจ้าก็สิเอาเฮ็ดจังซี่ ตัด ข้างบนนี่ก็อัน วงแหวนมานี่บางเทื่อเขาเจ้าก็ล้างออกเนาะเพราะปูผ้าเอาออกเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ข้างบนมันลอกบ่ได้เฮ็ดอันนี้ค่ะ เฮ็ดอันนี้มีแต่หั่นค่ะ หั่นเครื่องหั่นจังซี่เนาะจ้ะเนาะผสมกันไปจ้ะ ล้างไปเนาะ ตัดขาค่ะ แบ่งครึ่ง แล้วก็ไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ต้มคือกันจ้ะ เฮ็ดดินเฮ็ดแดงเขาเจ้าเฮ็ดจังได้เฮ็ดดินเฮ็ดแดงอันนี้มันเฮ็ดยากเดี๋ยว Ammy สิเฮ็ดเองเนาะ เอาเอาดอกน้อยก็ได้ดอกนะ เฮ็ดดินเฮ็ดแดงก็กันค่ะตัดขาเนาะจ้ะเนาะลอกหนังค่ะ ลอกออกเบาๆเนาะค่ะเฮ็ดมือเบาๆเด้อคันสั่นดอกเห็ดมันสิหักเบิดเด้อจ้ะ ส่วนมากเขาเจ้าไปกินกับพาสต้าค่ะไปผัดไปเฮ็ดซอสเนาะ ของ Ammy นี่แกงอย่างเดียวค่ะบางเทื่อก็เอาไปต้มเนาะต้มเพราะว่าเอาไปปะเอาไปย่างนี่ย่านมันเบื่อเนาะค่ะ มีกะสิต้มต้มให้สุกต้มเป็นดอกแล้วก็เอามาย่างใส่กระทะให้มันมีกลิ่นหอมอีกเทื่อนึงแล้วจังเอามาตำป่นก็แซ่บคือกันจ้ะ นี่แหละค่ะสีแดงก็คือกันเนาะ บ้านเฮากะบางเทื่อก็เฮ็ดได้อยู่คันผู้ใดอยากเฮ็ดเนาะคันเพราะว่ามันดินมันหลายบางเทื่อเนาะ ดอกใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดค่ะดอกใดเฮ็ดบ่ได้ก็บ่เฮ็ดค่ะ เอาแปรง อ่อนๆนะแม่ค่ะแปรงสำหรับล้างเห็ดเนาะไปคัดๆถูๆออกมันก็สิออกค่ะ โอเคแล้วลี่จูเฮ็ดจังได้ลี่จูเฮ็ดสีม่วงนี่เด้อจ้ะเด้อ ลี่จู ดอกแน่นๆเลยค่ะกำลังอ่อๆดอกนี้เนาะ ดอกนี้ก็คือกันค่ะ พ่อปู่แม่ย่าเพิ่นพาเฮ็ดจังซี่ค่ะผู้ใดบ่ทันเคยเห็นเนาะข้างล่างมัน พามาเบิ่งจักหน่อยจ้ะ อาจจะยาวหน่อยเด้อจ้ะจากคลิปจากคลิปนี้เนาะ นี่ค่ะ อยู่ในหนังสือมันสีเป็นสีม่วงกว่านี้เด้อจ้ะแต่ว่าอันอยู่แถวนี้เอมี่ก็ หาได้สีนี้เนาะค่ะเนาะ คือกันค่ะลอก อันนี้มันสีลอกง่ายค่ะเฮ็ดนี้ ลอกอย่างเดียวค่ะลอกหนังอย่างเดียว <laughs> อืม เห็นมาจ้ะ โอเค ขูดออกนะจ๊ะตัวดำๆมัน ขามันกับขูดคือกันค่ะ ขูดจังสีเนาะผ้าเฮ็ด สีเฮ็ดจักหน่อยแล้วก็เอมี่ก็สิไปเฮ็ดเองดอกจ้ะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งว่าเฮ็ดจังได้เนาะจ้ะเนาะ โอเคนี่แหละค่ะเขาเจ้าก็สิหั่นเป็นชิ้นน้อยๆเนาะจ้ะเนาะแล้วก็เอาไปต้มคืออ่า หมดทุกทุกอย่างนั่นแหละค่ะ หั่น หั่นสี่หั่นหกแล้วแต่ค่ะ หกชิ้นสี่ชิ้นอันใดน้อยอันใดใหญ่เนาะจ้ะเนาะ เป็นจังสี่แล้วก็ไปต้มค่ะ โอเคจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะเพื่อนๆที่ติดตามรับชมให้กำลังใจเอมี่เนาะจ้ะเนาะสำหรับมื้อนี้เอมี่ก็ต้องขอโตวอ่ะ พา ไปทำความสะอาดเห็ดก่อนเด้อจ้ะเพราะว่ามันหลายอยู่เนาะอากาศสิใส่เวลาโดนอยู่จักหน่อยจ้ะ ดอกสุดท้ายสิพาเพื่อนๆมาเบิ่ง ดอกนี้มันเป็นแมงมาเนาะทำความสะอาดอีกรอบนึงค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมให้กำลังใจเอมี่มาโดยตลอดเด้อจ้ะเด้อ สำหรับคลิปนี้เอมี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับการทำความสะอาดเห็ดดอกสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า ไปก่อนจ้า บ๊ายบายจ้า